มานั่งรอกับพี่ๆสาวๆ
มาเอาทำไมผู้จัดการโจ้ อ่ะนะครับขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่นะครับไปดูแลความปลอดภัยนะครับเอาเบื้องลูกเบื้องหลานเด้อนะครับผมกันห้าคืนพ่อกะเขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่กระเป๋ากางเกงเด็กน้อยไว้เขียนซื้อพ่อซื้อแม่ไว้มองติดต่อไว้นะครับห้าเจ้าหน้าที่ห้องพ่อก็จะได้ละทำการติดต่อขึ้นไปคือจังน้องมาตาครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นหลานของยายจ๋าอยู่สารคามกันทรวิชัยไปท่านว่าผมก็สงสัยอยู่ในปกติคนซื้อจ๋าต้องอยู่ชัยภูมิ
ชื่อแม่นอยู่ครับผมกับว่า
อาจารย์ทักษิณแล้วสิหูจักดีนะ
อยู่ชัยภูมิโมเมนต์ชื่อจ๋า
เชื่ออย่าง
ชื่อนุช
โอ้ยเนาะจะเรียกชื่อพระเจ้า กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับที่มารวมนะครับเมื่อนี้รวมน้อมถวายมุทิตาจิตหลวงปู่ศิลาเฮาเนาะนะครับก่อนอื่นก่อนใดขออนุญาตแนะนำตัวเจ้าของอย่างเป็นทางการกับผมเจมส์จีรายุสวัสดีครับ
เดี๋ยว โอ้ยพออยากขี่ใส่ส่งซักเอาเองได้เนาะ
โอ้ มาขิวเจียมเด้อเนาะ
เจมส์จีรายุพนะ โอ้ยเท่าปานนี้เขาบอกเป็นพระเอกช่องเจ็ดดอกเพชร
มีแต่คนทัก
ผู้ใดเพิ่นทัก
ว่าหน้าตาผมเหมือนเจมส์จิรายุ
ในวัดในบ้านเจ้าจะหาเบาไปจีบทัว
กับเบาทัวเบาทัวเบาทีเบาทัวละเบาทัวผมขับรถเข้ามาระยะทาง5 กิโลรถติดครับผมบอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่า
ครับ
ผมจะเข้าไปในวัดพอผมเปิดกระจกออกเท่านั้นแหละเจ้าหน้าที่ร้องพร้อมกันเลยเอาปาดเจมส์จิรายุก็มาครับ
ขย้อนละแม่น้อพอ คุณเจ้าได้จอดรถอยู่7 โลคุณ ได้ให้เด็กหน่อยไปหับอยู่จังว่าเบา
เจ้าหน้าที่วางในหูจักว่า
ว่าจังไหน
ก่อนหน้านี้ที่เจมส์จิจะมาบอยปกรณ์ก็มานี่แหละไปจอดพร้อมกันเลยนู้น
โอ้ได้จอดไกล
คนนั้นได้ไปจอดปุ๊บขอบคุณมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับมอเตอร์ไซค์
เพิ่นว่าเจมกับจีเจมน้ำเพิ่นอยู่บ่พอ
ดูแล กับว่าปฏิเสธตากับว่ายอมรับเราปฏิเสธอยู่แต่เพิ่นกับว่าเสียอะไร
เอาก็ต้องจังสั้นตัวเนาะ
อย่าไปยอมรับ
แนะนำตัวเองอย่างน้อยครับผมโจศักดิ์ใจดีตลกหน้าตาดีครับสวัสดีครับ โจศักดิ์ใจดีครับคนผิวขาวยาวใหญ่ไวมันสูงชะลูดตูดบานหัวลานและเซ็กซี่
นี่ละพี่น้องเอ้ยเปิดผู้หน้าตาดีกับแม่นเล่าเลย
ถึงหน้าตาอาจจะดูไม่ดีและไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเซเว่นแต่ถ้าหากเนื้อเย็นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ
กสิได้แวะมาตัวเอาของลงท่านไปสอบหนึ่งแล้ว
อย่าเบาดูหลายเพิ่นยังแนมข่อยอยู่
เอาว่าเป็นว่าไม่ผู้เห็นไหม
อีกสอบหนึ่งเฮี้ยงกันเห็นบ่
บ่เห็นข่อยเอาไปเหรอ
ว่าแม่นอันเจ้าเอาไปนะสอบสุดข่อยได้นะ
โอ้ย
ข่อยเอาไว้ถ้าเปลี่ยนให้นะเปลี่ยนสุดนี้ใส่สุดนั่นไปมองนั้นมองนี้เอาเอาโน้เอามวลโจสักเกดีมือนี้มาแนะนำสุดสะแนนโชว์มาฝากพี่ฝากน้องมาน้อมนะครับถวายเสียงมุทิตาจิตนะครับให้หลวงปู่ศิลาเฮาให้หลวงปู่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีสุขภาพแข็งแรงมาเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ ดูแลลูกดูแลหลานดูแลลูกศิษย์ลูกหาไปโดนๆนานๆสาธุนะครับผมพี่น้องมากมือนี้นะครับสาธุชนคนใจบุญมือนี้ศิลปินห้องมากมายต่อคิวต่อแถวกันเขามานะครับผู้มากก้อนหอดก็มีผู้แกนซื้อเขามาแล้วก็มีแต่ช่วงนี้ครับเป็นหน้าที่ เวลาการแสดงของทีมงานสุดสะแนนโชว์สกรคอยสลับสับเปลี่ยนกันไปกับศิลปินนะครับที่ขึ้นมารวมถวายเสียงในมือนี้เอาพร้อมแล้วยังพี่น้องพร้อมที่จะรับความวันความซื่นจากสุดสะแนนโชว์รายงาน ข้างหลังเด้อเดินมองนี้คือไม่มีผู้ยืน
แดด
นะ
มันแดด
เราเรียกว่าเพื่อนให้เอารถเที่ยวที่สนองไปดอก
โอ้ย
ในช่วงต่อจากนี้ไปครับความสุขความบันเทิงตรงนี้เวทีแห่งนี้ขอมอบความสุขให้กับบรรดามิตรรักแฟนเพลงอันเป็นที่รักและเคารพของสุดสะแนนโชว์ได้ณโอกาสนี้ครับท่าน
หลวงพ่อองค์ดำลือเรื่อง เมืองฟ้าแดดสงญาติ โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี คำขวัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ แหล่งที่อยู่ของพวกเราชาวทีมงานสุดสะแนนโชว์ ตั้งอยู่ที่ 199 บ้านห้วยแสง ตำบลภูบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สุดสะแนนโชว์ ร่วมกับสุดสะแนนไลติ้งแอนด์ซาวด์ซิสเต็ม ให้บริการระบบแสงสีเสียง รวมไปถึงอารักขฐานความบันเทิงครบวงจร บริหารงานโดยคุณวราวุฒิพิมพ์สมุทร ติดต่อประสานงานได้ที่ 091 056 3699 หรือ 088 192 8288 หรือหน้า Facebook Fanpage สุดสะแนนโชว์ณตลาดโรงสี